ฮัลโหล โลโลโล ไม่เอาไปไปนั่งกับอาอาม่าไปนั่งกับอาม่ากงไปอธิษฐานกัน อันนี้เขาไว้ใช้ไว้เป็นนี่ กินข้าวเสร็จหรือยังอ่ะ กินพอหรือยังฮัลโหล โอเคค่ะ บัสไปกินให้เสร็จก่อน ยังยังยังไม่ตีครับ บัสอย่าพึ่ง โอเคมาเราอธิษฐาน ให้เราสงบใจของเรานะคะในการที่จะ <coughs> อธิษฐานกับพระเจ้านะคะให้เรา อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรง เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและพระองค์ทรงยุติธรรมพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเราสรรเสริญพระองค์ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าในความชอบธรรม สรรเสริญพระองค์ในความสัตย์ซื่อของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าในการทรงช่วยเหลือของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าในการทรงช่วยกู้สรรเสริญพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สะอาดและบริสุทธิ์พระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงเที่ยงธรรม พระองค์ทรงชอบธรรมเราสรรเสริญพระองค์ในการอัศจรรย์สรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้ายังทรงสถิตอยู่กับเราที่พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราเราขอบคุณพระองค์ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอบคุณพระเจ้าในการทรงนำ ขอบคุณพระองค์ในการทรงช่วยเหลือขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดี ในชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานสิ่งมากมายสิ่งจำเป็นสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่ เหมาะสมกับเรา เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอบคุณพระองค์ในความดีของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในการทรงจัดเตรียม ขอบคุณพระองค์ในการทรงรักษา ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์ เวลานี้ให้เราอธิษฐานขอการชำระที่มาจากพระองค์นะคะ ขอการยกโทษที่มาจากพระองค์ที่ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำไป